โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะ ว่าคู่กองหลังเนี่ยจะใช้ตัวอะไรดี วันนี้ผมก็เลยสรุปมาให้ตั้งแต่งบน้อยไปจนถึงงบเยอะเลยนะครับ ว่าควรใช้ตัวไหนแล้วก็ตัวไหนคุ้มค่าที่สุด โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันไปครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกบริการว่องไวไร้ refund ต้องร้าน Dubblep Shop สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยครับผม มาครับเรามาเริ่มกันที่ราคา สองร้อยเอ็ม นะสำหรับคู่กองหลังนะครับ ก็มีสล็อตเทอร์เบกครับร่าง ที เอส ครับที่ผมแนะนำตัวนี้ราคาเม็ดส้มเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม เท่านั้นเองครับ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆ เพราะว่าพลังแฝงเนี่ยให้มาดีทั้ง สาม อย่างเลยนะ เน้น tackle ส่งไกลแล้วก็หม่งส่งพลังนะครับ work rate สูงๆ work rate เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับ หลังจากที่ไปเล่นมาแล้วก็คือมันไม่ได้เติมเยอะเลยนะ มันสามารถซ้อนเพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกร่าง ที เอส ครับ ไม่เลือกร่างยูโร เพราะว่าร่าง ที เอส เนี่ยมันวิ่งเร็วกว่านิดหน่อยนะ แล้วก็ยืนคู่กับใครสำหรับสล็อตเทอร์เบกก็แนะนำเป็นซาลิบาครับ ตัวนี้ซาลิบายูโรนะ เม็ดส้มอ่ะก็ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม พอดี รวมกันก็เป็น สองร้อย เอ็ม นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ได้เรื่องของความสูงด้วย แล้วก็ เอ ไอ มันเกรียน ถึงจะไม่มีพลังแฝง แต่ว่าเก่งจริง เก่งทุกร่างครับซาลิบา ส่วนคู่อื่นที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีลูซิโอเนต้านะ แต่ผมไม่แนะนำให้ยืนคู่กันนะครับ เพราะว่าลูซิโอกับเนต้าเนี่ยมันสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เป็นแบบสไตล์ อาจจะไม่ได้เตี้ยมากแหละ แต่ว่าผมอยากให้มีนักเตะหนึ่งคนที่เป็นเซนเตอร์ครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปนะ เพราะว่าจะได้เรื่องลูกโหม่งด้วย ก็แนะนำเป็นลูซิโอชอตเตอร์เบกหรือไม่ก็เนต้าชอตเตอร์เบกครับ ก็จะประมาณนี้เลย หรือว่าถ้าใครไม่อยากเล่นชอตเตอร์เบกเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นซาลิบาได้ ซาลิบาลูซิโอ ซาลิบาเนต้านะครับ เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสูงเนาะ อย่างที่บอกไป ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะในราคา สองร้อย เอ็ม เนาะ ที่ผมคิดว่าใช้งานได้แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย เก่งด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปงบต่อไปเนาะ ก็จะเป็นงบประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับ ตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็คือโรลองบอง เป็นบองร่างยูโรนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซ้อนก็ได้ ตัวเข้าบอลก็ได้ครับ ถ้าคุณอัพอันนี้มันจะดีมากเลย เซนเตอร์แบ็กตัวหยุดเกมนะครับ เพราะมันวิ่งเร็วอยู่แล้วไง แล้วก็เข้าบอลดีด้วย กับความแข็งเนี่ยดูร่างนี้อาจจะสภาพร่างกายอาจจะให้มาเยอะ แต่ว่าพอมาดูข้างในครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆครับ ลูกโหม่งก็ทำได้ เพราะว่าสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เลย ตัวนี้แนะนำยืนคู่กับมัลดินี่ก็ได้ เพราะว่ามัลดินี่เนี่ยมันสูงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับ ก็ยืนคู่กันเนาะ ตัวเตี้ยตัวหนึ่ง ตัวสูงตัวหนึ่งครับ แต่ว่าเข้าบอลดีทั้งคู่ แล้วก็มีความเร็วทั้งคู่เลยครับ ซึ่งราคาเนี่ยมัลดินี่เม็ดส้มนะ จะอยู่ประมาณเกือบ สามร้อยป่ะ สองร้อยสี่สิบ นะครับ บวกกับบองเนี่ยร่างยูโร โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครับ ก็ประมาณไม่เกิน สี่ร้อย เอ็ม สำหรับคู่นี้เป็นคู่ที่น่าสนใจครับ น่าเล่นมากๆ ส่วนคู่ต่อมาครับ จะเป็นคีเมนแจนะ คีเมนแจตัวนี้ตัวโหดตัวเกรียน คือเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กครับ ยืนคู่กับมาควินยอสตู้เกม มาควินยอสตัวนี้ครับ อาจจะไม่ค่อยมีคนเล่น แต่ว่าผมเคยใช้อยู่นานมากๆแล้ว แต่ว่ามันเก่งโคตรๆ ถึงจะตัวเตี้ยครับ แต่ว่าเรื่องการโหม่งเนี่ยไว้ใจได้เลย เวลาเราไปเปิดมุมอ่ะ ตัวนี้โหม่งทำประตูบ่อยมากครับ เพราะว่ามีพลังแฝงโหม่งด้วย ส่วน work rate นะครับ ก็จะเป็นปานกลางสูงนะ แล้วก็ไอคีเมนแจเนี่ยมันเป็นแบบต่ำสูงเลยอะ work rate โคตรดีสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาไม่ได้แพง คีเมนแจ พลังแฝงก็ดีครับ มีเน tackle กับโหม่งทรงพลังนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่เม็ดส้มนะครับ ซื้อเม็ดส้มไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะ บวกกับของมาควินยอสเนี่ย เม็ดส้มจะอยู่ที่ประมาณ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเช่นกัน ตีกลมๆก็ประมาณเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบ ล้านครับ ไม่ได้เกินงบเราเนาะ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ล้านครับสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าโอเคเลยนะ ส่วนใครที่มีงบเยอะกว่านี้ก็เป็นงบ หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย เอ็ม นะครับ ตัวที่ผมแนะนำแล้วก็น่าสนใจครับ ก็ตัวเดิมเลยสล็อตเทอร์เบกครับ แต่ว่าเปลี่ยนร่างนะ เป็นร่างสองพี่น้องนะครับ ไอการ์ดนี้ผมก็จำชื่อการ์ดไม่ได้จำได้ว่ามันเป็นสองพี่น้องนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง คู่กับวิดิตได้ครับ เพราะว่าวิดิตเนี่ยมันเป็นตัวชนที่ดีมากๆ เข้าบอลดี มงดีโคตรๆครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมแนะนำอีกหนึ่งตัวครับ ดูได้จากพลังแฝงนะ พลังแฝงดีมาก เน้น tackle มงทรงพลังแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับ work rate เนี่ยจะเป็นปานกลางสูงนะครับ แล้วก็เรื่องการเข้าบอล โอ้โห tackle ร้อยเก้าไปแล้วนะครับ ความแข็งก็ร้อยเก้า อันนี้คือการ์ดเก่านะ แต่ว่าพลังไม่ได้แย่เลย ความเร็วก็ไม่ได้แย่ด้วยสำหรับวิดิตตัวนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้าน สี่ร้อย ล้านป่ะเนี่ยครับ เม็ดส้ม สามร้อยหกสิบ ล้านนะสำหรับตัวนี้คู่กับช็อตเตอร์เบกเนี่ย ช็อตเตอร์เบกราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก็ สามร้อย ล้านเช่นกันเนาะ ก็ประมาณ หกร้อย เกือบเจ็ดร้อย ล้านอะรวมสองตัวคู่เซนเตอร์แบ็กคู่นี้ครับ ผมคิดว่า work เลย ตัวนี้ก็จะอัปเกรดมาจากร่างเทียสเนาะ เรื่องแบบการตั้งรับนะครับ ค่าพลังการตั้งรับ แล้วก็ค่าพลังเกี่ยวกับสภาพร่างกายที่เพิ่มเข้ามาครับ ผมคิดว่าใช้งานได้ ส่วนคู่ต่อมาครับ ก็แนะนำเป็นสล็อตเหมือนเดิมครับ สล็อตเทอร์เบกคู่กับโคเลอร์ครับ โคเลอร์ตัวนี้ผมก็เคยใช้นะ เป็นตัวที่ดีมากๆครับ ก็อารมณ์แบบวิดิตเลย ถ้าคุณแบบมีงบไม่พอซื้อวิดิต เพราะวิดิตมันแพงครับ ก็ลดงบมาซื้อโคเลอร์ได้ อารมณ์เดียวกัน สไตล์เดียวกันเลยครับ ซึ่งตัวนี้ลดมา หนึ่งร้อย เอ็ม เลย วิดิต สามร้อยห้าสิบ ล้าน ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ ล้านครับ ก็ไปยืนคู่กับสล็อตเหมือนเดิม มันจะดีโคตรๆครับ ส่วนคู่ต่อมาในงบนี้ก็จะมีอีกนะครับ ก็คือคอมพานีกับฟานเดเฟนครับ ที่ผมคิดว่า work นะ เพราะคอมพานีเนี่ยเป็นตัวซ้อนที่ดีมากๆ กับราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากเช่นกัน เนี่ยราคาถูกกว่าวิดิตเยอะครับ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านนะ คอมพานีร่าง Retro Star ครับ คู่กับฟานเดเฟน ฟานเดเฟนเนี่ยเป็นตัวเข้าบอลเลยครับ ราคาอาจจะแพงหน่อย เพราะว่ามันเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็วไง ตัวที่แบบวิ่งเร็วๆอ่ะราคามักจะแพงอยู่แล้วนะครับ รวมกันเนี่ยก็ประมาณ หกร้อย ล้าน เกือบเจ็ดร้อย ล้านอ่ะ ก็ไม่เกินงบของเราครับ เป็นตัวที่ดีมากๆสำหรับคู่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปงบต่อไปครับ ก็จะเป็นงบ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน เอ็ม นะครับสำหรับงบ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ ตัวที่น่าสนใจ ผมคิดว่าเป็นยาฟสตามครับ ยาฟสตาม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม เป็นการ์ดชมพูนะครับ ซึ่งตัวนี้อาจจะแพงหน่อย เม็ดส้มเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ ล้านเลยครับ ก็แนะนำยืนคู่กับคิมมินแจนะครับ คิมมินแจข้างล่างเลย ตัวแรกอะที่ผมแนะนำไปนะครับ นี่ครับ คิมมินแจล่างนี้ เพราะว่ามันเก่งจริง แล้วก็ราคาคุ้มค่าด้วย ราคาถูกครับ บวกกับราคาของยาฟสตาร์เนี่ยก็ไม่เกิน พัน เอ็ม นะ ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆครับ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆ ซึ่งคิมมินแจเราก็ดู stat กันไปแล้วเนาะว่า work rate มันดี แล้วก็มีพลังแฝงที่ดี ส่วนยาฟสตาร์เนี่ยพลังแฝงก็ไม่มีนะ แต่สามารถอัพอันนี้ได้ครับ อัพลูกกาอากาศได้ครับ ก็คือเรื่องการมงเนี่ยไว้ใจได้เลย แล้วก็เข้าบอลหนักแน่นมากๆ ผมก็เจออยู่นะใน rank สมัยนี้นะครับ ก็ยังมีคนเล่นอยู่ครับ คือมันชนยับชนแน่นมากๆ แล้วก็คอยให้แบบคิมมินแจคอยซ้อนเอาอ่ะ ผมคิดว่า work นะครับสำหรับคู่นี้นะ ส่วนคู่ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นซาลิบาผี อันนี้ผมก็ใช้เช่นกัน เป็นซาลิบาร่าง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ครับ ก็เหมือนเดิมเลย พลังแฝงไม่มีครับ แต่ว่า เอ ไอ มันเกรียน ตัวนี้ก็ได้อัพค่าพลังมาเนาะ เกี่ยวกับ stat ข้างในนี่ครับ พวกแบบการ tackle การประกบความแข็งอะไรพวกนี้ แล้วก็ความเร็ว ความเร็วเนี่ยคือแบบไว้ใจได้อยู่แล้วสำหรับซาลิบานะครับ คู่กับโคเลอร์ปีเลโทสตาร์นั่นเองนะครับ เพราะว่าซาลิบาตัวนี้มันแพงนะครับ ราคาเนี่ยเม็ดส้มก็อยู่ประมาณแบบแปดร้อยล้านได้มั้งเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบล้านนะครับ ผมก็เลยเอามายืนคู่กับโคเลอร์ครับ เพราะว่าคู่นี้ผมเคยใช้จริงแล้ว work work จริงๆ โคเลอร์เก่งครับ เก่งมากเลย ถึงจะเป็นร่างนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่ร่างไททันเนาะ เพราะว่าด้วยงบเราที่แบบจำกัดซะหน่อย แต่ว่ามันเก่งจริง ใครยังไม่เคยลองผมแนะนำครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะ ก็อยู่ประมาณแบบราคารวมกันเนาะ คู่เซนเตอร์ ประมาณ พัน เอ็ม สำหรับสองตัวนี้นะครับ ส่วนที่ใครมีงบเยอะกว่านั้น งบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ผมจัดให้เลย เป็นลูซิโอครับ นี่ครับ ร่างการ์ดฉลองหนึ่งปีนะ คู่กับซาลิบาการ์ดเดิมครับ เป็นซาลิบาผีนะครับ ซึ่งตัวนี้ราคานะครับ อยู่ที่ โอ้โห พันล้าน เก้าร้อยยี่สิบสองล้านนะครับ บวกกับซาลิบาเนี่ย ก็อาจจะเห็นว่า เอ้ย มันเกินงบหรือเปล่า ใครที่แบบงบไม่พอก็ลดเม็ดมาครับ นี่ครับ เหลือแค่เม็ดแดงพอ ก็ตัวละหกร้อยแปดสิบล้านนะ บวกกับลูซิโอเนี่ยก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดล้านครับ ก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย อาจจะเกินนิดหน่อยแหละ อันมันอาจจะมีเศษนิดหน่อย แต่ว่าคู่นี้ใช้งานได้ครับ เก่งนะครับ เพราะซาลิบาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสายซ้อนที่ดีกับลูซิโอเนาะ ที่แบบเข้าบอลหนักหน่วงด้วย แล้วก็สามารถทั้งซ้อนได้ แล้วก็เข้าชนก็ได้เหมือนกัน วิ่งหวดก็ได้ครับสำหรับลูซิโอนะ ส่วนคู่ต่อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นฟานไดผีครับ ฟานไดผีตัวนี้เก่งมากๆครับ ราคาเนี่ยอาจจะแพงหน่อย แต่ผมคิดว่าใช้ทีเดียวแบบยาวๆได้เลย เพราะว่าโอยาเยอะด้วยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ เม็ดส้ม คู่กับวิดิตนั่นเอง นี่ครับ เป็นวิดิตเลโทสตาร์ครับ เพราะว่ามันเก่งก็อย่างที่บอกไปเนาะ เพราะว่าการนี้ผมก็แนะนำแล้วในราคาที่ต่ำกว่านี้ก็ไปยืนคู่กับสล็อตเทอร์เบกใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้จะอัปเกรดขึ้นมาเป็นฟานไดครับ ฟานไดเนี่ยเก่งกว่าสล็อตเทอร์เบกอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้ครับก็ประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้าน คู่กันเนี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นคู่ที่ดีมากๆ สำหรับงบต่อไปครับก็เป็นงบ หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม ถึง สองพัน เอ็ม นะครับ ผมก็แนะนำเป็นเดซายี่ เดซายี่ร่างบอลลงดอร์ครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เช่นเดียวกัน ถามว่าเก่งไหม ผมว่าเก่งเลย มันเข้าบอลเร็วมากๆครับ สำหรับตัวนี้ เม็ดส้มก็ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม แหละ ตีไปกลมๆครับ หนึ่งพัน เอ็ม บวกกับอีกหนึ่งตัวเลยก็คือฟานไดผี นี่ข้างล่างเลยครับ ก็รวมกันเป็น สองพัน เอ็ม พอดีนะครับ คือเก่งทั้งคู่แหละ เออ เอา เอามายืนคู่กันอะสามารถใช้งานได้ครับ ส่วนคู่ต่อมาครับ ก็ยังเป็นตัวเดิม ก็คือฟานไดผี เพราะว่าผมคิดว่าฟานไดเนี่ย มันเก่งจริง ฟานไดผีครับ คู่กับอีกหนึ่งตัวก็คือมิลิเตา มิลิเตาร่างนี้ครับ ผมเห็นคนใช้เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็เจอบ่อยมากครับ เก่งจริง เรื่องลูกมงเนี่ยไว้ใจได้เลย มันมงดีมากๆครับ แล้วก็มีพลังแฝงส่งบอลมาให้ด้วยครับ ก็สามารถบิวอัพได้ กับ work rate ก็ทำได้โอเค นี่ครับ เรื่องการมง โอ้โห หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กระโดดอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงจะสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าไว้ใจได้เลย ตัวนี้คือไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับส่วนสูงนะครับ ราคาของมิลิเตาร่างการ์ดฤดูหนาวนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน เอ็ม ครับ สองตัวรวมกันเนาะ ก็จะประมาณ สองพัน อาจจะเลย สองพัน เอ็ม มานิดหน่อย ถ้าเราซื้อเม็ดส้มนะครับ แต่ถ้าอยากแบบตามงบเลย ก็แนะนำซื้อเม็ดแดงไปก็ได้ครับ มันก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็ม สำหรับสองตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆ ต่อไปก็เป็นงบ สองพัน ถึง สามพัน เอ็ม นะครับ ใครที่แบบเป็นสุลต่านบ้านรวยนะครับ ก็แนะนำฟานได เป็นฟานไดอีกแล้วก็เป็นร่างบอลลงดอร์นะครับคู่กับลูซิโอนะสองตัวนี้รวมกันก็น่าจะประมาณเท่าไหร่เกือบ สามพัน เอ็ม ป่ะถ้าซื้อก็ซื้อเม็ดส้มมาเลยครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับบวกกับลูซิโอเนี่ยอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็รวมเป็น สามพัน อาจจะมีเศษแบบ สี่สิบห้าสิบ ล้านนะแต่ผมคิดว่าถ้าคุณมีตัง สามพัน ล้านเนี่ยเรื่องแบบเศษ สี่สิบห้าสิบ ก็น่าจะมีนะก็น่าจะซื้อได้ครับก็ซื้อดีๆไปเลยเนาะจบแน่นอนสำหรับสองตัวนี้ยืนคู่กันได้ครับเพราะฟานไดเนี่ยเป็นนักเตะที่ยืนคู่กับใครก็ได้ครับนั่นแหละคือความเก่งแล้วมันแบบซ้อนดีจริงจิ้มบอลดีเบียดชนได้แบบสบายๆครับส่วนอีกคู่หนึ่งถ้าคุณไม่อยากเล่นฟานไดแล้วแบบว่าโอ้โหฟานไดมันหลายคู่แล้วพี่มีครับคอมพานีกับฟานเดเฟนนะฟานเดเฟนก็เป็นการ์ดใหม่เพิ่งเข้ามาเลยเนาะก็จะอัปเกรดจากฟานเดเฟนปีฮาโลวีนนะครับตัวนี้ความเร็วเยอะขึ้นการ tackle ดีขึ้นครับแล้วก็สภาพร่างกายก็ดีขึ้นนิดหน่อยส่วนพลังแฝงก็ยังเหมือนเดิมมีจิ้มบอลนะครับ work rate ก็ยังเหมือนเดิมเป็นสูงปานกลางนะครับก็ใช้งานได้ถ้าคุณมีกองหลังสายซ้อนที่ดีอย่างกอมปานีครับกอมปานีเนี่ยซ้อนดีมากก็เป็นการ์ดฮาโลวีนครับตัวนี้ก็เก่งจริงนี่ครับการตั้งรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดเลยครับแล้วก็มีพลังแฝงเหมือนกันเลยเป็นจิ้มบอลครับส่วนตัวนี้จะ work rate ปานกลางสูงนะครับราคาของตัวนี้ก็ไม่เกิน สามพัน เอ็ม อย่างแน่นอนคุณซื้อตัวนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บวกกับฟาเดเฟนการ์ดใหม่ครับก็ซื้อเม็ดแดง หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับแต่ถ้าแบบคุณงบเหลือก็ซื้อเม็ดส้มไปเลยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ล้านนะถ้าคุณซื้อเม็ดส้มสองตัวนี้อาจจะเกินมาประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม ก็แนะนำฟานเดเฟนลดเหลือเม็ดแดงครับที่อยากตามงบสุดท้ายเลยนะครับงบแบบไม่จำกัดมีแนะนำไหมพี่ก็มีอยู่แล้วครับโรลองบองที่ผมใช้อยู่ดีนะครับดีมากๆเลยคู่กับมาลดินี่คือแบบ god แน่นอนถ้าคู่กับมาลดินี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยน้าเมาก็สามารถคู่กับกองหลังคนไหนก็ได้นะที่แบบขอตัวสูงๆหน่อยเพราะว่าน้าเมาเนี่ยตัวเขาอาจจะไม่ได้สูงมากอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกครับผมคิดว่าให้มีแบบเซนเตอร์ตัวสูงๆเนี่ยมายืนคู่กันอ่ะให้ช่วยเรื่องลูกโหม่งอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะดีมากๆเช่นแบบฟันไดอย่างนี้ครับแต่ว่าฟันไดผมยังไม่แนะนำให้ซื้อนะมันอาจจะมาเป็นการ์ด ยู ที โอ ที เอส นะค่อยไปซื้อการ์ดนั้นดีกว่าครับแล้วก็ซาลิบาด้วยตัวนี้ผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าไปแลกเอาดีกว่าสามร้อยแต้มถูกโคตรๆครับก็ซาลิบามาดินี่ได้ฟันไดมาดินี่ได้นะแต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อทั้งสองตัวไปแลกเอาครับส่วนคู่อื่นนะครับผมก็ยังคิดว่าบองเนี่ยดีมากๆอยู่เพราะว่ามันตัวสูงด้วยมีความเร็วเข้าบอลดีครับก็แนะนำเป็นบองคู่กับคานาวาโร่ได้คานาวาโร่เนี่ยตัวเตี้ยแต่ว่าจิ้มบอลแม่นแล้วก็เข้าบอลแบบหนักแน่นมากๆเป็นตัวเข้าที่ดีครับส่วนเรื่องลูกการมงเนี่ยก็อาจจะแบบอาจจะด้อยหน่อยคือค่าพลังการโหม่งมันดีแหละแล้วบางจังหวะมันก็โหม่งได้ครับแต่ว่าถ้าไปเจอแบบกองหน้าสไตล์แบบสรีระตัวใหญ่ตัวสูงเนี่ยอารมณ์แบบด็อกบาร์แบบนี้ผมคิดว่าก็ไม่น่าไหวเหมือนกันถึงค่าพลังมันจะเยอะขนาดไหนครับก็แนะนำไปยืนคู่บองครับสำหรับงบไม่จำกัดนะอีกหนึ่งคู่เลยก็คือบองกับตูรามก็ได้เหมือนกันตูรามเนี่ยมันเป็นแบ็คจริงๆผมก็แนะนำให้มันเอาไปเล่นแบ็คดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากเล่นเซนเตอร์ก็ได้แต่แค่คุณเอาบองไปยืนคู่ผมคิดว่า work ส่วนคู่สุดท้ายครับก็เป็นโรลองบองกับโคเลอร์แล้วกันครับโคเลอร์ร่างนี้ก็จะอัปเกรดมาจากร่างตู้เกมนะครับร่างนี้ก็เก่งมากๆคู่กันเนาะว่าบองก็เดี๋ยวซ้อนให้แล้วก็ให้โคเลอร์มันวิ่งเข้าบอลไปครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับคู่เซนเตอร์นะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงแล้วก็มีคู่กองหลังคู่ไหนที่อยากแนะนำผมก็แนะนำกันมาได้นะแบบว่ามาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ